สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับ Card of the Day นะคะ ประจำวันที่เพื่อนๆได้กดเข้ามาดูเลยค่ะ เทปนี้เป็น Timeless นะคะ สามารถที่จะเข้ามาชมได้ตลอดค่ะ วันนี้จักรวาลภายในนะคะ จิตใต้สำนึกต้องการจะสื่อสารอะไรกับเรา เรามาอ่านไพ่ไขจักรวาลสื่อสารจิตใต้สำนึกกันนะคะสำหรับการ์ดในวันนี้คือใบนี้เลยค่ะ ใบนี้นะคะเป็นการ์ดที่สื่อสารกับพลังจิตใต้สำนึกและจักรวาลภายในของเพื่อนๆนะคะว่า ในบางครั้งสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยค่ะ ตลอดระยะเวลาทุกวี่ทุกวันนะคะ เราจะมีเหตุการณ์เข้ามามากมาย อย่ามัวแต่ไปนั่งสงสัยค่ะว่า ความลับของจักรวาลคืออะไรกันนะคะ อะไรที่เกิดขึ้นกับฉันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ อย่ามัวแต่ถามค่ะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ แต่ลองเปลี่ยนคำถามที่ดีกว่านั้นดูค่ะ ลองเปลี่ยนคำถามว่าเหตุการณ์นี้สอนฉันในเรื่องอะไรนะคะ เพราะว่ามันง่ายต่อการที่เราจะหลงทางนะคะ ถ้าเรามัวแต่สงสัยว่าทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดกับฉันนะคะ จักรวาลทำงานยังไงกันหรอ ทำไมสิ่งนั้นสิ่งนี้ถึงไม่เป็นอย่างที่ฉันคิดนะคะ แทนที่จะมัวคิดเรื่องนั้นนะคะ คือจริงๆคำตอบพวกนี้หาได้นะคะ จากทฤษฎีกลับหลังหันในช่องของเราเนี่ยค่ะ เรามีรายการที่ชื่อว่าทฤษฎีกลับหลังหัน ปาฏิหาริย์การสำนึกรู้คุณฐานจิตมนุษย์มงคลต่างๆ คำถามพวกนี้มนุษย์มงคลสามารถตอบได้หมดแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่เคยได้รับฟังกันนะคะ เริ่มต้นจากการเปลี่ยนคำถามดูค่ะ จากคำถามที่ว่าทำไมเหตุการณ์นี้ต้องเกิดกับฉัน ทำไมถึงไม่เป็นอย่างนั้นอย่างที่ฉันคิดว่ามันควรจะเป็นนะคะ เปลี่ยนคำถามว่า แล้วฉันจะได้อะไรจากมันนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันย่อมมีที่มาที่ไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากเหตุที่สมเหตุสมผลเสมอค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นถูกต้อง ถูกต้องตรงเวลา ถูกที่ถูกคน ถูกสถานที่เสมอนะคะ ฉะนั้นคำถามที่ดีกว่าก็คือว่าฉันได้อะไรจากมัน หรืออาจจะถามตัวเองว่า เหตุการณ์นี้ทำให้ฉันเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ เหตุการณ์นี้ทำให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้น ทางจิตวิญญาณเติบโตมากขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ มีความสุขกับชีวิตมากขึ้นได้อย่างไร มันกำลังหล่อหลอมให้ฉันเป็นใคร และคุณภาพชีวิตฉันจะดีขึ้นได้ จากการเรียนรู้จากเรื่องนี้อะไรบ้างนะคะ คำถามนั้นจะดีกว่าค่ะนะคะ อย่ามัวแต่รอคำตอบหรือว่ารอการ แก้ไขรอการช่วยเหลือจากภายนอกนะคะ ทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิตค่ะ มนุษย์มงคลจะรู้ดีว่ามันคือคุรุนะคะ มันคือสิ่งที่เป็นคำตอบสำหรับชีวิตของทุกๆคนค่ะว่าเราเกิดมาทำไม ฉะนั้นถามสิ่งที่ดีกว่านั้นกับตัวเองนะคะว่า สิ่งที่ฉันเจออยู่ตอนนี้กำลังสอนอะไรฉัน และฉันได้อะไรจากมันบ้าง เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ เจียระไนเหตุการณ์นั้นให้เป็นเพชร แล้วเก็บเพชรเม็ดนั้นเข้าสู่ชีวิตคุณ สุดท้ายแล้วชีวิตคุณก็จะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าจดจำทรงคุณค่า และทุกๆสิ่งที่เข้ามา ไม่ว่ามันจะดีหรือร้าย ไม่ว่ามันจะทำให้คุณดีใจเสียใจ จะเป็นการได้มาหรือเสียไปทางผลประโยชน์ทางโลกก็ตาม มันก็จะล้วนแล้วแต่เป็นบทเรียนเป็นคุรุนะคะที่นำมาซึ่งชีวิตที่มีคุณค่าของเพื่อนๆ ทุกๆ ครั้งเลยค่ะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับ Card of the Day ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและกด ถูกใจ Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ